หมูทอดเกลือนะครับ ใช้หมู3ชั้นนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนแรกเราก็เอามีดปลายแหลมครับแทงหนังก่อนแทงให้ทั่วเลยนะครับ แทงให้ถี่ยิบเลยนะครับ ทิ่มหนังหมูเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็ จะหมักน้ำส้มสายชูนะครับ จะใช้ด้านหนังนะครับลงไปแช่ไว้เลยครับ แช่ทิ้งไว้ครับ ครึ่งชั่วโมง ต่อไปแล้วก็เอาหมูมาหั่นนะครับหั่นชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะครับ หั่นเสร็จแล้วก็หมักเกลือนะครับ อันนี้จานนี้ไม่มีน้ำส้มสายชูแล้วนะครับ หมู1 กิโลใช้เกลือ ครึ่งช้อนโต๊ะ ไปเลยครับ เสร็จแล้วก็ขยำนะครับขออนุญาตมือนะครับเปล่าๆเลย หมักเกลือไว้ประมาณ10 นาทีนะครับ แล้วก็จะทอดต่อเลย น้ำมันเยอะไฟกลาง ทอดเลยครับ ทอดไปเรื่อยๆนะครับน้ำมันไม่ระเบิด ไม่ต้องตกใจครับ พอหมูนี่สีเริ่มเกรียมนะครับก็คนบ่อยๆนะครับ สีของหมูจะได้เกรียมสม่ำเสมอกัน หมูเราก็ เกรียมสีสวยงามสม่ำเสมอกันแล้วนะครับก็ปิดไฟ พักสะเด็ดน้ำมันนะครับ สีสันสวยงามครับ ครับ พริกป่น ข้าวคั่ว ใส่ไปเลย น้ำปลาครับ ผสมให้เข้ากัน เติมน้ำมะนาวนะครับแล้วก็ค่อยๆชิม ให้ได้รสชาติที่พอใจ รสชาตินี่เป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับก็หอมแดงซอยใส่ต่อเลยครับ แล้วก็ ต้นหอมกับผักชีฝรั่งซอยใส่ เสร็จแล้วก็คน หน้าตาแบบนี้ครับ หมูทอดเกลือ พร้อมขึ้นโต๊ะ รับประทานแล้วครับ หมูทอดเกลือ ขึ้นโต๊ะ พร้อมรับประทานแล้วครับ เด็กชายปามี่ก็เหมือนเดิมครับ ข้าวเหนียวตามด้วยครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับ โอ้ เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม